หิวมากเลย วันนี้นะคะพลอยไม่ได้มาสอนทำนะคะ สิ่งพวกนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะพลอยจะมาเอาใจผู้ประกอบการค่ะ กับน้ำจิ้ม3แบบแซ่บนัว น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มเนื้อกระทะหมูกระทะ และน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ทำเองได้ ทำขายก็รวยเวอร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะรวยไปด้วยกัน เอาสูตรพลอยไปใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเราจะมาทำตัวน้ำจิ้มสุกี้กันก่อนนะคะ เราเนี่ยจะทำทุกอย่างลงในหม้อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะใส่ก็คือซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็นะคะจะเป็นซอสพริกและซอสมะเขือเทศค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็มีเคล็ดลับพิเศษค่ะสำหรับคนที่ชอบทำน้ำจิ้มทีละเยอะๆนะคะ นั่นก็คือนี่เลย น้ำเชื่อมปรุงรสมิตรผลที่ละลายง่ายนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเคี่ยวหรือว่าคนด้วย เวลาที่ทำปริมาณเยอะๆนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยว่ารสชาติน้ำจิ้มเราเนี่ยจะเพี้ยนนะคะ หรือว่าจะทำน้ำจิ้มหม้อใหญ่นะคะ หรือจะเสิร์ฟอีกกี่ถ้วยเนี่ย รสชาติน้ำจิ้มทุกถ้วยจะเหมือนกันเป๊ะเลย ต่อมานะคะ จะทำสุกี้ก็ต้องใส่เต้าหู้ยี้ค่ะ วิธีทำมีหลายแบบนะคะ คนอื่นอาจจะปั่นนะคะ แต่ของพลอยเนี่ยพลอยจะใส่ไปทั้งก้อนแล้วพลอยจะบดให้เขาเป็นเนื้ออยู่ แล้วพลอยก็จะใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ นี่ ดูแบบความซอสว่าแบบ ไม่มีเกล็ดน้ำตาลเหลือแล้วก็ ดูมีความเนียน ซอสดูแบบ นัวเนียนอะพูดยังไงดี มันไม่ใส่โจ๊กเนาะ หลังจากขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะปิดไฟใส่พริกใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็งาขาวคั่ว แค่นี้ เสร็จ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับน้ำจิ้มสุกี้โฮมเมดสูตรน้องพลอยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำน้ำจิ้มหมูกระทะ เริ่มต้นด้วยซอสพริกนะคะ เราก็จะตั้งไฟเหมือนกัน วิธีทำเหมือนทำซอสสุกี้เลย คือเราจะต้องเคี่ยวเขาก่อนค่ะ มะขามเปียกค่ะ เราจะใช้ความเปรี้ยวจากมะขามเปียกนะคะ ในซอสตัวนี้ ต่อมานะคะเป็นซอสหอยนางรมค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นน้ำเชื่อมปรุงรสมิตรผลค่ะ คือมันเริ่มมืดเนาะฟ้ามืด เดี๋ยวเราขอเปิดไฟสักนิดนึง ชึบ แล้วก็นะคะใส่น้ำมันงานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใส่พริกนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ใส่ไป เราจะไม่ใส่เยอะมากเนาะ เพราะว่าเวลาที่ร้านเนี่ยเวลาเราทานเราก็จะใส่พริกเพิ่มใส่กระเทียมเพิ่มก็แล้วแต่คนชอบ หลังจากนั้นนะคะก็งาขาวคั่ว หน้าตานะ อาจจะคล้ายกับสุกี้เมื่อกี้นะคะ แต่ว่า confirm ว่ารสชาติเนี่ย แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สุดท้ายนะคะ อันนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเอง เราเนี่ยจะเอาทุกอย่างใส่โถปั่นแล้วก็ฟืด เสร็จ เริ่มจากพริกขี้หนูนะคะ ฟึบ ต่อมานะคะ กระเทียม ต่อมานะคะ เป็นผักชีแล้วก็รากผักชี ต่อไปเป็นพระเอกของเรานะคะ นั่นก็คือน้ำเชื่อมปรุงรสมิตรผล จืด นวลนวลเนียนๆ ข้นๆ ละเอียดยิบ เสร็จแล้วนะคะ ทั้ง3อย่าง แล้วเราก็เสร็จทั้ง3น้ำจิ้มนะคะ ทันเวลาฟ้ามืดพอดี เราขอชิมก่อนละ เราจะเริ่มที่ ซีฟู้ดคู่กับปลาหมึกย่าง แซ่บ นัวจัดจ้านจนเจ็บร้อนในเลย ต่อมาน้ำจิ้มสุกี้ เจ๋งอร่อยเลย ต่อมาสุดท้ายค่ะ อันนี้คือเนื้อย่างของเราแบบบางๆ คู่กับน้ำจิ้ม หมูกระทะ ละมุน นัวและเนียน เอาจริงๆนะคะ น้ำจิ้มเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องเคียงของอาหารเลยนะคะ มันจะยิ่งเพิ่มและก็ยิ่งชูรสให้เมนูอาหารของเรามากขึ้นไปอีกค่ะ โดยเฉพาะใครนะคะที่อยากให้รสชาติน้ำจิ้มแซ่บนัวนะคะ เสิร์ฟลูกค้าได้เร็วๆนะคะ แนะนำเลยน้ำเชื่อมปรุงรสมิตรผลค่ะ ไม่ว่าออเดอร์จะเยอะแค่ไหนนะคะ ไม่ต้องรอเคี่ยวให้เสียเวลาเลย รับรองว่ารสชาติกลมกล่อมพอดีทุกคำ อย่าลืมไปทำขายกันดูนะคะ นี่พลอยแจกสูตรไปแล้วนะ รับรอง confirm ว่าอร่อยมากจริงๆ ฟ้าก็มืดแล้วนะคะพลอยขอไปปาร์ตี้กินมื้อค่ำกับน้ำจิ้มทั้ง 3 แบบนี้ก่อนล่ะ